สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำ วิธีการดูแลเครื่องหลังช่วงปีใหม่เนาะทุกท่านอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ละหลังช่วงปีใหม่ก็เราจะมีวิธีการในการดูแลเครื่องนะครับสำหรับเป็นเครื่องรุ่นของ Bambu Lab ที่เป็นรุ่นที่มี enclosure ปิดนะครับ ก็จะมีด้วยกัน 2 ส่วน อย่างแรกนะครับก็คือพวกนี้ แกนเหล็กที่เป็นล็อตพวกนี้นะครับ เราจะมี 2 ส่วนครับ เป็น วัสดุ 2 อันก็คือ อันนี้จะเป็น lubricant grease นะครับ จะเป็นเนื้อครีม ส่วนนี้จะเป็น lubricant oil ของ Bambu Lab นะครับ ถ้าเกิดอันนี้หมดเราสามารถซื้อของยี่ห้อ Super Lube นี้ได้นะครับ วิธีการทำก็คือให้เราเช็ดแกนพวกนี้นะครับ เห็นไหมมันจะมีคราบน้ำมันที่เราเคยใส่เข้าไปก่อนหน้านี้ พยายามอย่าใช้ทิชชู่หรืออะไรที่ค่อนข้างหลุดเป็นขุยได้นะครับ ก็อาจจะใช้ทิชชู่เปียกก็ได้ครับ เช็ดไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอาอะไรซับให้มันแห้งอีกทีหนึ่งนะครับ นี่เช็ดเข้าไปนี่จะเห็นดำๆอย่างนี้ออกมาเต็มเลย นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการถนอมการใช้งานเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูแกนหนึ่งก่อนนะครับ ตัวแกนนี้ด้วยนะ แกนเหล็กธรรมดานี้ด้วยนะครับ พอเราเช็ดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้ปุ๊บนะครับ พอมันเริ่มเงาใสละ ให้เราใช้ตัวที่เป็น lubricant grease นะครับ จะเป็นเนื้อครีม บีบเข้าไปครับ ไม่ต้องเยอะ นี่อาจจะบีบจุดนี้ครับ ไล่ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ หมดยัง นี่ครับ บีบค่อยๆ นิดๆ ไม่ต้องเยอะ ประมาณนี้ แค่นี้เอง แล้วเดี๋ยวเวลาตอนเปิดเครื่องเวลาแกน Z มันลงมันจะค่อยๆเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเพื่อให้ตัวเนื้อครีมมันไปตามแกนแทน ส่วนที่2นะครับ จะเป็นส่วนของแกนข้างบน ตัวแกนคาร์บอนนะครับ ตัวแกนคาร์บอนนี้ไม่ต้องใช้หล่อลื่นนะครับ เพราะว่า ตัวอันนี้ไม่จำเป็นต้องหล่อลื่น แต่เวลาเราจับไปมันจะมีฝุ่นนะครับ ก็ให้ใช้ผ้า ชุบแอลกอฮอล์นะครับ เป็นแอลกอฮอล์ 70% ก็ได้ครับ แอลกอฮอล์ล้างแผลธรรมดาเช็ดเข้าไป อย่างนี้นะครับ เราจะเห็นนี่เห็นไหม มีดำๆออกมาเป็นผงฝุ่นคาร์บอนครับ ที่เขาเสียดสีกัน เราก็เช็ดก่อนเลย โอเค นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับตัวเครื่องตู้ปิดนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูเครื่อง A1 กับ A1 mini กัน วิธีการใช้งานการดูแลรักษาใกล้ๆกันครับ ใกล้เคียงกัน ก็ มันจะมีต่างกันตรงที่ว่าตัวนี้มันจะเป็นรางสไลด์หมด เพราะฉะนั้นนอกแกนแทนที่เราจะใช้ตัว lubricant grease ใช่ไหมครับ ให้เราเปลี่ยนมาเป็น lubricant oil ซึ่งของ Bambu Lab เขาจะแจกให้อยู่แล้วนะครับ ก็ ทำการเช็ดก่อนเหมือนเดิม นี่ครับ เช็ดพวกแกนนี้ก่อน นี่เห็นไหมดำๆออกมาเต็มเลย เนี่ยครับเช็ดแกนนี้ด้วย ตัวร่องนี้นะครับ ปิดเครื่องก่อนนะครับแนะนำว่าให้ปิดเครื่องก่อนที่จะเช็ดอะไรพวกนี้ทั้งหมด นะครับ ปิดเครื่องถอดปลั๊กได้เลยแล้วก็ยังมีแกน Z อีกแกน Z เราก็สามารถเช็ดได้เหมือนกันนะครับ พวกนี้ พอเราเช็ดเริ่มสะอาดดีแล้วใช่ไหมครับก็ให้ใช้ตัว lubricant oil แบบนี้นะครับเดี๋ยวขอดูก่อนว่าตัวนี้ตัดไปยังเดี๋ยวเอาคัตเตอร์ตัด โอเค แบบนี้นะครับแล้วก็หยอดเข้าไปครับบริเวณนี้ ไม่ต้องเยอะมากนะครับแล้วก็ลองเลื่อนดู เห็นไหมตัวน้ำมันมันจะไปตามร่องนะครับค่อยๆหยอดครับ นี่เหมือนกัน นะครับเรียบร้อยอันนี้ลูปแกนนี้เสร็จแล้วเรามาลูปแกนนี้บ้างเหมือนกันแต่แกนนี้ไม่ต้องเอามือเลื่อนเองนะครับเดี๋ยวตัวมอเตอร์จะมีปัญหาก็ให้ใช้ว่าเราหยอดไว้ก่อนแล้วก็อาจจะเปิดเครื่องแล้วก็ปรับแกน Z แกน Z ขึ้นลงนะครับ แค่นี้เองส่วนแกนนี้เหมือนกัน นะครับ ให้หยอดบางๆอย่างนี้ครับ ไม่ต้องเยอะนะครับระวังไหลเข้ามาในร่องนะแล้วก็ลองเลื่อนขึ้นเลื่อนลงดู นี่ โอเคอันนี้ก็จะเป็นการถนอมดูแลรักษาเครื่องหลังจากไม่ได้ใช้เป็นระยะเวลานานนะครับก็สามารถทำแบบนี้ทิ้งไว้ได้เลยหนึ่งคือเราใส่เพื่อให้มันหล่อลื่นอนาคตเรามาใช้ได้ใหม่ก็จะใช้ได้ปกติสองคืออาจจะช่วยรักษาเรื่องการสนิมอะไรพวกนี้ด้วยนะครับอันนี้วันนี้ก็จบเท่านี้ครับผม